แม่จะให้ลูกๆแข่งกันปลูกต้นไม้
อ่ะแม่มีเมล็ดพันธุ์ให้คนละหนึ่งถุง และถ้าต้นไม้ของใครโตกว่านะแม่มีรางวัลชิ้นใหญ่ให้ถ้าของใครต้นไม่โตหรือต้นเล็กกว่าเนี่ย ก็จะโดนทำโทษโอเคไหมลูก
โอเคครับ ผมกำลังอยากได้ตังค์เติมเกมพอดีเลยอะ
ครบหนึ่งเดือนแล้วใครจะได้รางวัลใครจะถูกทำโทษ
แม่เห็นไหมคะว่าผมปลูกต้นไม้ได้โตมากเลย
ข้าวฟ่างเก่งมากลูกอ้าวแล้วของพี่เมียแล้วลูก
แต่ของผมต้นไม้ไม่ขึ้นเลยครับแม่
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะลูกพี่เมียดูแลไม่ดีหรือเปล่าครับ
พี่เหมียวรดน้ำพรวนดินตลอด ฮ่าพี่เมียอ่อนมาก อย่างนี้พี่ก็ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสิ รางวัลก็ต้องเป็นของผมใช่ไหมครับแม่ พี่เหมียวก็ต้องโดนทำโทษละสิฮ่า แต่ผมพยายามเต็มที่แล้วนะครับแล้วแม่จะทำโทษพี่เหมียวยังไงครับ
จะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะลูกพี่เมียอยากได้อะไรครับเดี๋ยวแม่ตาให้เป็นของขวัญหมดเลย
เออแม่ตาทำอย่างนั้นได้ยังไงอะครับ ผมชนะ แม่ก็ต้องให้รางวัลผมสิครับ น้องพี่เหมียวก็ต้องโดนทำโทษสิครับแม่
ข้าวฟ่างอะสิต้องโดนทำโทษนะลูก
อ้าวแม่จะทำโทษผมได้ยังไง ผมชนะนะครับแม่
เมล็ดพันธุ์ที่แม่ให้ลูกๆไว้ปลูกเนี่ยมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่คั่วสุกแล้วต่อให้ลูกมีกระถางวิเศษลูกก็ปลูกไม่ขึ้นหรอกนะคะแล้วข้าวฟ่างรู้ไหมต้นไม้ที่ข้าวฟ่างเอามาเนี่ยเขาเรียกว่าต้นอะไรแล้วมันปลูกด้วยเม็ดได้หรือเปล่า
ไม่รู้ครับแม่ อ้าวถึงว่าพี่เหมียวก็ปลูกไม่ขึ้น
แล้วข้าวฟ่างมีอะไรจะสารภาพกับแม่หรือเปล่าครับ
ต้นไม้นี้ผมมาขอป้าข้างบ้านมาครับ ผมก็ปลูกไม่ขึ้นเหมือนกัน แต่ผมก็อยากได้ตังค์ไปเติมเกมอะครับแม่ ผมขอโทษนะครับแม่
เกมนี้แม่ตาต้องการแค่ทดสอบความซื่อสัตย์ของลูกๆแค่นั้นเองข้าวฟ่างพี่เหมียฟังแม่นะลูกไม่ว่าเราจะปลูกสิ่งไหนเราก็จะได้สิ่งนั้นถ้าเราปลูกความซื่อสัตย์เราก็จะได้รับความไว้วางใจจากผู้คนถ้าเราปลูกความดีเนี่ยเราก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆนะลูก
เข้าใจครับ
พี่เหมียเป็นเด็กดีมากเลยลูกซื่อสัตย์แบบนี้อยากได้อะไรเป็นของขวัญเลือกได้เลยลูก
เย้
แล้วเราจะทำโทษพี่ข้าวฟ่างยังไงดีคะทุกคนกดหนึ่งล้างห้องน้ำกดสองตัดค่าขนมกดสามพิมพ์มาเลยจ้า
ไม่เอาไม่เอา